กฎแห่งกรรมเรื่อง มีสติดูรู้ใจตนตามหรือต้านกิเลส มีเรื่องเล่าจากคุณแม่ท่านหนึ่งเธอได้เล่าไว้ว่า เธอมีลูกสาว มีอายุ12ปี มาขอเงินแม่เพื่อไปซื้อของเล่น เป็นไมโครโฟนพอกดปุ่มก็จะมีเสียงเพลงออกมาเหมือนกับว่าเราได้ร้องเพลงได้ แม่ถามว่าราคาเท่าไหร่ เด็กตอบว่า400บาทแม่ตกใจและบอกว่า ราคาแพงนะลูกตั้ง400บาทเชียวแต่ลูกนั้นก็รบเร้าจะเอาให้ได้ แม่ก็พยายามจะไม่คัดค้านลูกแต่มีข้อต่อรองกับลูกว่า แม่จะให้เงินลูกไปนะแต่ขอเวลา4วัน และก็มีเงื่อนไข2ข้อ ข้อที่1ก็คือแม่จะหักเงินค่าขนมของลูกวันละครึ่งหนึ่งจนครบ400บาท ข้อที่2ทุกเย็นหลังจากเลิกเรียนแล้วก่อนกลับบ้านแม่อยากให้ลูกนั้นไปดูที่ร้านที่ขายไมโครโฟนนั้นแล้วก็ดูใจของลูกที่อยากได้ไมโครโฟนด้วย ผ่านไปได้4วันลูกก็มาบอกแม่ว่าไม่เอาแล้วล่ะ แม่เลยถามว่าทำไมล่ะลูกลูกอยากได้ไม่ใช่เหรอ เด็กบอกว่าเบื่อแล้วเอาค่าขนมไปทำอย่างอื่นจะดีกว่าเสียดายเงิน ลูกดูใจตามที่แม่ได้บอก พอมาดูความอยากก็เห็นว่าความอยากนั้นจะค่อยๆหายไป เพราะความอยากมันไม่เที่ยงวันแรกก็อยากได้มาก พอมาวันที่สอง ความอยากนั้นก็จะค่อยๆลดลง พอถึงวันที่สี่ ความอยากก็แทบจะเป็นศูนย์ไปเลย แล้วเด็กก็ได้คิดขึ้นได้ว่า เงินตั้ง400บาท ราคาแพงนะ เอาเงินไปทำอย่างอื่นจะดีกว่า ปกติแล้วเวลาแม่เจอถูกรบเร้าอยากได้ของเล่นแบบนี้ วิธีการที่คุณแม่ทั่วๆไปใช้ก็คือ ตัดความรำคาญให้เงินลูกๆนั้นไปซื้อ อันนี้เรียกว่าตามกิเลส แม่บางคนก็ใช้วิธีการต้านกิเลส ห้ามลูกว่าอย่าไปซื้อมันเลยมันแพง แต่แม่คนนี้มีอุบายดีกว่านั้น ลูกจะซื้อก็ให้ซื้อแต่ต้องขอเวลาแต่ว่าให้ลูกไปดูของแล้วก็ดูใจตัวเองด้วย เป็นธรรมชาติของจิตมนุษย์อยู่แล้วพอมีสติดูใจ ก็จะเห็นเลยว่าความอยากมันไม่เที่ยง ถึงแม้ไม่ดูความอยากก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว แต่พอตามไปดูใจก็จะให้เห็นชัดยิ่งขึ้นว่าความอยากนั้นจะค่อยๆหายไป อีกอย่างหนึ่งพอมีสติดูใจเห็นความอยากความอยากก็จะคลายไป หรือปล่อยวางได้ นี่เป็นวิธีที่ใช้ได้แม้กระทั่งกับเด็กๆก็สามารถฝึกให้เด็กนั้นมีสติได้เช่นกัน มีวิธีการหลายๆอย่างที่พ่อแม่สามารถนำไปใช้กับลูกๆได้ เช่นเมื่อลูกมีความโกรธเกิดขึ้นกับตนเองแม่ก็ถามว่าลูกนั้นโกรธใช่ไหม ลูกตอบว่าใช่ แม่ถามว่าโกรธแค่ไหนล่ะเสร็จแล้วก็เอาสีมาระบายความโกรธแค่นี้ใช่ไหม เอาสีระบายลงในกระดาษโกรธแค่นี้ใช่ไหม ลูกบอกว่าไม่ใช่มันโกรธมากกว่านี้ ลูกก็จะเอาสีนั้นละเลงเข้าไปใหญ่ ในแง่หนึ่งก็จะเป็นการระบายความโกรธได้ แต่ในแง่หนึ่งก็ทำให้เด็กนั้นเห็นความโกรธของตัวเองอย่างเป็นรูปธรรม พอทำเสร็จแล้วเด็กก็จะรู้ตัว พอรู้ตัวเด็กก็จะสงบลงได้ คนที่เป็นผู้ใหญ่ก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะ และสามารถทำได้ดีด้วย แต่ปัญหาของผู้ใหญ่ก็คือ ผู้ใหญ่นั้นมักจะมีความคิดที่ซับซ้อน ชอบหาเหตุผลมาสนับสนุนอารมณ์ของตัวเองเสมอ เช่น มักมีเหตุผลมายืนยันว่าที่เรามีความโกรธนั้นถูกแล้ว ส่วนเด็กมีความคิดที่ไม่ซับซ้อนนักพอรู้ทันความโกรธความโกรธก็จะเพลาลงได้ทันที แต่ผู้ใหญ่ จะไม่ยอมให้ความโกรธทุเลาลงง่ายๆมักจะสรรหาเหตุผลมาเป็นข้ออ้าง ว่าสมควรแล้วที่โกรธ ต้องโกรธให้มากๆเพราะไอ้คนนี้มันไม่ดีมันเป็นคนชั่ว จะสรรหาเหตุผลมาเพื่อสนับสนุนความโกรธหรือหาเหตุผลมาสนับสนุนความอยากของตน แทนที่จะเพลาลงเมื่อมีสติรู้ทันกิเลส มันกลับพุ่งโพล่งขึ้นมาใหม่ เพราะจิตไปปรุงแต่ง ยิ่งคนที่มีการศึกษาดีๆศึกษาสูงๆ ก็จะยิ่งมีความฉลาดในการสรรหาเหตุผลมาปรุงแต่ง หรือมารองรับสนับสนุนกิเลสของตัวเอง มีเพื่อนคนหนึ่งซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาใหม่เพิ่งซื้อมาได้ปีเดียว พอเจอโน้ตบุ๊กตัวใหม่ก็อยากได้ขึ้นมาอีก ก็จะหาเหตุผลให้กับตัวเองว่า โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ดีนะมันเบาความเร็วสูงแถมเก็บข้อมูลได้นานเหมาะกับการเอาไปทำงานที่ต่างจังหวัด คือทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองนั้นอยากแต่พอมีเหตุผลอย่างนี้เข้ามา สติก็จะกระเจิดกระเจิงทันทีเพราะความอยากมีกำลังมากขึ้น เพราะฉะนั้น เราต้องรู้ทันเหตุผลที่ถูกปรุงแต่งมาเป็นข้ออ้างด้วย รู้ทันลงไปว่าเหตุผลทั้งหมดนี้เป็นข้ออ้างของกิเลสทั้งนั้น กิเลสก็มีเหตุผลของมันเหมือนกัน อย่าไปคิดว่าเหตุผลนั้นเกิดจากปัญญาที่บริสุทธิ์อย่างเดียว ยิ่งฉลาดยิ่งมีการศึกษาที่สูงสูงก็ยิ่งฉลาดในการสรรหาเหตุผลมาสนับสนุนรองรับความต้องการของตนเองมากขึ้น ถ้าไม่รู้เท่าทันกิเลสก็จะถูกมันหลอกไปเรื่อยๆ ดังนั้นการรู้เท่าทันจิตใจของตัวตนเอง นอกจากจะต้องรู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เราต้องไวพอที่จะสาวลงไปจนถึงตัวการที่อยู่เบื้องหลังของอารมณ์หรือความคิด การเจริญสติมีความสำคัญมาก ประการแรกคือจะช่วยป้องกันไม่ให้กิเลสเข้ามาครอบงำจิตใจ ไม่ใช่เพราะผลักไส ไม่ใช่เพราะรังเกียจ แต่เพราะรู้ รู้แล้วไม่หลงเชื่อ พอมันหายไปความสงบก็มาแทนที่ เราไม่จำเป็นต้องกดข่ม เราเพียงแค่เห็นใจที่สงบ เป็นความสงบโดยไม่จำเป็นต้องหลบลี้หนีหน้าผู้คน หรือหนีสิ่งเย้ายวนยั่วยุ คนเรา เวลาอยากจะสงบใจ ก็ต้องหนีมาอยู่ที่วัด จะได้ไม่ต้องดูทีวีไม่ต้องฟังวิทยุ ไม่ต้องดูหนังสือพิมพ์ ไม่ต้องดูข่าวสารที่จะมากระตุ้นโทสะ ไม่มีละครที่จะมากระตุ้นโลภะหรือราคะ ไม่มีโฆษณาที่จะมากระตุ้นความอยากได้ มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ก็จะสงบได้ แต่สงบอย่างนี้ เป็นความสงบที่ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมอาศัยสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก ดังนั้น ถึงไม่ปฏิบัติธรรมะก็สงบได้แต่ถ้าเรามาอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่กระตุ้นยั่วยุ สติจะมีความสำคัญมาก แม้ว่ามีสิ่งมากระทบทางตาหูจมูก แต่มันไม่กระเทือนถึงใจ เพราะพอมีความอยากเกิดขึ้นมีความหงุดหงิดเกิดขึ้น ทันทีที่มีสติรู้ก็วางมันลงได้ ทำให้เกิดความสงบใจ แม้จะอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่วุ่นวาย หรือสิ่งที่ยั่วยุเย้ายวน หรืออยู่ท่ามกลางผู้คนซึ่งมีนิสัยไม่ตรงกันกับตัวเรา แต่ไม่ว่าอะไรมากระทบหรือรับรู้ทางตาจมูกหูลิ้นกาย ก็มีสติรู้ทัน ทำให้เกิดความสงบได้อย่างที่บอกไว้แล้ว วิปัสสนากรรมฐานไม่ได้มีจุดมุ่งหมายแค่ให้เกิดความสงบ แต่ยังช่วยให้เห็นความจริงของใจ จากการเห็นอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อมีสติก็จะเห็นมันเกิดดับ การเห็นบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์บวกหรืออารมณ์ลบ อิทธารมณ์หรืออนิถารมณ์กุศลหรืออกุศลชอบหรือชังยินดีหรือยินร้ายทั้งหมดนี้ ถือเป็นของดีทั้งนั้น คือเป็นวัตถุดิบเพื่อให้ตัวของเราได้เห็นธรรมชาติของจิตเห็นธรรมชาติของนามธรรม เห็นธรรมชาติของทุกสิ่ง รวมทั้งรูปธรรมด้วย เห็นความเกิดความดับเห็นว่ามันไม่เที่ยงไม่จีรัง ไม่ว่ากุศลหรืออกุศล ในแง่นี้จึงมีคุณค่าเสมอกันต่างก็ไม่เที่ยงทั้งคู่แล้วก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์ในที่นี้หมายความว่าไม่สามารถทนอยู่ในภาวะใดภาวะหนึ่งได้นาน ลองสังเกตดู เวลาที่ตัวเราดีใจหรือว่าเวลามีความสุข ความสุขเหล่านั้นมันก็อยู่ได้ไม่นาน ความสุขมันไม่สามารถจะทนอยู่ในสภาพเดิมของมันได้มันต้องแปรเปลี่ยนไป ความทุกข์ก็เช่นเดียวกันความโกรธก็เหมือนกันความเบื่อหน่ายก็เหมือนกัน ไม่สามารถจะคงทนอยู่ได้นาน เรียกได้ว่าเป็นทุกข์ทุกขังก็คือทนอยู่ในภาวะใดภาวะหนึ่งไม่ได้นาน เป็นความไม่เที่ยงอีกแบบหนึ่ง ยิ่งเห็นต่อไปว่า มันเป็นอนัตตาคือกายและใจ รวมทั้งอารมณ์ต่างๆไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา การเจริญสติถ้าเราเป็นผู้ดูเฉยๆก็จะเห็นเลยว่าที่เดินนี้เป็นกายที่เดินไม่ใช่เราเดิน ที่คิดนี้เป็นใจที่คิดไม่ใช่เราคิด ที่โกรธนี้ใจมันโกรธไม่ใช่เราโกรธ แต่ถ้าไม่มีสติก็จะสำคัญมั่นหมายว่ามีเราเป็นผู้เดินเป็นผู้โกรธ แต่พอมีสติก็จะเห็นชัดขึ้นไปเรื่อยๆ จนความเป็นเราไม่มีที่ตั้ง เพราะมันเป็นการปรุงแต่งขึ้นมา ความจริงเหล่านี้ เห็นได้จากการที่เราดูใจอยู่บ่อยๆ พูดง่ายๆว่ามองตนมองตน ทีแรกก็เห็นนิสัยของตัวเองเห็นความถนัดความชอบของตัวเอง แต่มองไปลึกๆกลายเป็นว่าไม่เห็นตนแล้ว มองตนจนไม่เห็นตนเลย มันมีแต่รูปและนาม มีแต่กายและใจที่เคลื่อนขยับกายเคลื่อนไหวใจนึกคิด มองตนดีๆมองให้ลึกๆไม่เห็นตนแล้ว แต่ว่าใหม่ๆไม่เห็นตนแค่ชั่วขณะพอเผลอไปพอไม่มีสติหรือพอลืมตัวความหลงก็มาแทนที่ พอความหลงมาก็ปรุงแต่งตัวกูของกูขึ้นมาอีก แต่ถ้าเห็นบ่อยๆก็จะเห็นความจริงของรูปและนามของกายและใจที่จะเกิดปัญญา เพราะปัญญาในพระพุทธศาสนาไม่ได้เกิดมาจากการคิดเอาเอง แต่เกิดจากการเห็นของจริง เราจะเห็นของจริงได้ก็ต้องเปิดใจยอมรับเปิดกว้างๆทุกอย่างด้วยใจเป็นกลาง ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศล ไม่ว่าดีใจหรือเสียใจ ไม่ว่าชังหรือชอบ เปิดรับเสมอกันไม่รังเกียจไม่ผลักไส แต่ก่อนนั้นเราผลักไสแต่ตอนนี้เรียนรู้ที่จะไม่ผลักไส หัดมองด้วยใจเป็นกลางๆคนที่ติดดีมักจะไม่ชอบความโกรธไม่ชอบความเกลียดเพราะเป็นอารมณ์ที่ไม่ดี มีท่านผู้รู้ท่านได้สอนไว้ว่าให้ทดลองโอบกอดความโกรธดูบ้าง โอบกอดด้วยสติ อันนี้เป็นสำนวนเพื่อให้เราไม่ผลักไสตามความเคยชินตามนิสัยติดดีของตน คนที่ติดดีมักเห็นว่าความโกรธไม่ดีเกลียดไม่ดี นักปฏิบัติโกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้ แต่พอเจริญวิปัสสนาเรายอมรับตัวเองตามที่เป็นจริง ก็จะเห็นเลยว่าไม่ใช่เราโกรธไม่ใช่เราเกลียดมันเป็นที่ใจที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา เวลาที่ใครมาตำหนิตัวเรา ถ้าเราไม่มีสติก็จะมีอาการโกรธเกิดขึ้นแต่ถ้ามีสติรู้เท่าทันว่าความโกรธเกิดขึ้น เวลามีความรู้สึกเสียหน้าเกิดขึ้นมา ก็เห็นว่าไม่ใช่เราเสียหน้าแต่ถ้ายังมองไม่ถึงตรงนี้อย่างน้อยก็มองให้เห็นว่ากิเลสมันเป็นทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ เวลาทำอะไรเสียหน้าก็ให้รู้ว่ากิเลสมันเสียหน้ากิเลสมันทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์ ถ้าเรามีสติเห็นอยู่เรื่อยๆด้วยใจเป็นกลางจนกระทั่งเห็นว่าไม่มีเราไม่มีของเรา มีแต่รูปและนาม เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นก็ยกให้เป็นความทุกข์ของรูปและนามไป เช่นตอนนี้รู้สึกเมื่อยล้าขึ้นมา ถ้าไม่มีสติก็รู้สึกว่าฉันเมื่อยเราเมื่อย แต่ถ้ามีสติเห็นความเมื่อย ก็จะคืนความเมื่อยหรือความทุกข์ให้เป็นของรูปไปไม่ใช่เราทุกข์ไม่ใช่เราเมื่อย มันเป็นรูปที่เมื่อยหรือเป็นกายที่ปวด ถ้าพูดจริงๆแล้วกายก็ไม่ปวด กายมันไม่รู้สึกแต่เป็นเวทนา ทางพระพุทธศาสนาจึงแยกออกมาเป็น กายเวทนาจิตและธรรม เพื่อให้เห็นว่าเวทนานี้ ก็อีกตัวหนึ่ง มันไม่ใช่กายที่ปวดแต่เป็นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นมา แต่ใหม่ๆยังไม่ต้องไปแยกแยะขนาดนั้นพูดรวมๆไปแล้วเห็นกายมันทุกข์ไม่ใช่เราทุกข์เห็นใจมันโกรธไม่ใช่เราโกรธการเห็นอย่างนี้จะเป็นบาทฐานไปสู่วิปัสสนาคือความเห็นตามความเป็นจริง ความจริงที่ไม่มีเราตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นจึงช่วยทำให้ความทุกข์ลดน้อยลง เพราะว่าต่อไปนี้ไม่มีเราเป็นผู้ทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเราคืนให้รูปและนามไป คืนให้ธรรมชาติไป แต่ก่อนนั้นโง่แต่ก่อนนั้นหลง ก็ไปเหมาเอาความทุกข์ของรูปของนามมาเป็นของเรา บางทีก็ไปเหมาเอาความทุกข์ของกิเลสมาเป็นของเราอีกด้วย กิเลสมันโมโหกิเลสมันโกรธกิเลสมันเสียหน้าก็ไปเหมาเอาความทุกข์ของกิเลสมาเป็นความทุกข์ของเรา ว่าเราโมโหเราโกรธเราเสียหน้า นับว่าเรานี้โง่แท้ๆอยู่ดีๆไม่ว่าดียังไปเหมาเอาความทุกข์ของรูปนาม หรือความทุกข์ของกิเลสมาเป็นของตน แต่พอมีสติรู้ ไม่เหมาไม่แบกให้เหนื่อยเปล่าๆวางคืนให้เจ้าของคืนความทุกข์ให้รูปและนามไป หรือคืนความทุกข์ให้ธรรมชาติไป จะคืนความทุกข์ให้กิเลสไปก็ได้การที่เรามีสติรู้ทันกิเลสทำให้กิเลสเบาบางและดับไป บางคนอาจจะถามว่าทำไมถึงโกรธรู้ว่าโกรธแล้วทำไมยังไม่หายโกรธ อันนี้เป็นเพราะสติยังไม่กล้าแข็งรวดเร็วขึ้น คือสติเกิดขึ้นมาแวบเดียวไม่ใช่สติที่ตั้งมั่น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ พอรู้ว่าความโกรธเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกเจือปนอยู่ลึกๆว่าไม่พอใจ อยากจะให้ความโกรธหายไปพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดโทสะต่อความโกรธ สังเกตไหมว่ามันเกิดโทสะต่อความโกรธเกิดโทสะต่อความหงุดหงิด เวลาหงุดหงิดเกิดขึ้นก็ไม่พอใจความหงุดหงิดนั้น เวลาความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่พอใจความโกรธนั้น มันโกรธซ้อนโกรธ เมื่อเป็นอย่างนี้ความโกรธจะหายไปได้ยังไง ในเมื่อสติที่เรามีเป็นสติที่ไม่บริสุทธิ์ล้วนๆแต่เจือไปด้วยความโกรธ เพราะฉะนั้นจึงเกิดปัญหาที่ว่ารู้ตัวว่าโกรธแล้วทำไมยังไม่หายโกรธ นั่นเพราะสติที่มีไม่ใช่สติที่บริสุทธิ์ แต่เจือด้วยโทสะต่อความโกรธนั้นๆ ก็เท่ากับว่าซ้ำเติมหรือสาดน้ำมันเข้ากองไฟ แล้วความโกรธมันจะหายไปได้อย่างไร แต่ถ้าเรามีสติที่บริสุทธิ์ล้วนๆที่เป็นกลาง ก็จะทำให้จิตตั้งมั่นไม่ถลำเข้าไปในความโกรธหรือปรุงแต่งให้ความโกรธเพิ่มพูนยิ่งขึ้น เพราะว่าเมื่อไม่มีโทสะเจือปนอยู่ก็จะดับความโกรธได้ง่าย พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือดับสนิทไม่เกิดขึ้นมาอีกเหมือนกับการดับไฟด้วยน้ำที่บริสุทธิ์ไฟนั้นย่อมดับไปในที่สุดได้นั่นเอง บทธรรมะโดยพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ